วันนี้พี่ เอฟ ที จะพามาดูบรรยากาศก่อนสัมภาษณ์กันนะคะ พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ ก่อนสัมภาษณ์หนูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็กังวลนิดหน่อย
อืมทำไมหนูถึงอยากเข้าสาขา เอฟ ที
เพราะว่าทางบ้านนะคะใส่ใจเรื่องคุณภาพอาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ
นะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะรู้สึกยังไงบ้างก่อนที่จะเข้าสัมภาษณ์กับอาจารย์
รู้สึกตื่นเต้นนิด
หนูถึงอยากเข้าสาขา เอฟ ที
ที่บ้านทำเกี่ยวกับโรงงานแล้วก็รู้จักคนทำงานในแถวนี้
พี่ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องนกค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่จะไปสัมภาษณ์วันนี้
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าจากที่เพื่อนเล่านะคะคิดว่าตอบไม่ได้ค่ะ
คำถามไม่ยากค่ะ สบายๆเลย ขอให้โชคดีกับการสัมภาษณ์นะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแนนค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
สตรีอักษรค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่จะไปสัมภาษณ์วันนี้
รู้สึกว่าคำถามง่ายมากเลยค่ะ
เตรียมความมั่นใจมาเต็มร้อยค่ะน้องคนนี้ ก็ขอให้โชคดีกับการสัมภาษณ์นะคะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะชื่อออมเล็ตค่ะ
ชื่อจันอึมค่ะ
รู้สึกยังไงคะหลังจากสัมภาษณ์เสร็จแล้ว ก็อาจารย์ใจดีมากเลยค่ะ แล้วก็สัมภาษณ์ไม่ยากเลยเป็นกันเองมาก
ก็รู้สึกโล่งที่ได้สัมภาษณ์เสร็จแล้วว่าอาจารย์เขาก็สอนให้แค่ว่าตั้งใจเรียนแล้วก็พยายามช่วยเหลือตัวเองให้แค่นั้นค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบมค่ะ
สแตมค่ะ
หลังสัมภาษณ์รู้สึกยังไงบ้างคะ
เหมือนได้ปลดปล่อยค่ะ ตอนแรกแบบตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ แบบคิดว่าอาจารย์จะถามแบบเยอะแต่ไม่ไม่เลยค่ะ ชิวๆค่ะ
มั่นใจว่าติดแน่นอนที่นี่สาขานี้
มั่นใจค่ะ
แล้วน้องล่ะคะรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกว่าอาจารย์น่ารักค่ะ แล้วก็เป็นกันเองอาจารย์ถามง่ายมาก
แปลว่าน้องหนูเจออาจารย์ใจดีแน่ๆสู้ๆนะคะ ติดแน่นอน
ก่อนจากกันไปพวกเราขอฝากกางเกงลายยีราฟที่ออกแบบโดยพี่ๆ เอฟ ที เนื้อผ้านุ่มลื่นใส่แล้วสบาย มี สอง ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ สองร้อยสามสิบเก้า บาท อย่าลืมมาสั่งกันเยอะๆนะคะ